สั้นๆ
ไหนให้เล่นแบบไหน
เล่นแบบนี้
แบบนี้
แล้วก็แบบนั้น แล้วก็นี่
เหรอ
ข้างไหนไม่มีก็บอกหนู
เหรอ
ข้างเล็กมีก็บอกหนูสิ เอาอันเล็กค่ะ
เอาอันเล็กค่ะ
โอเค
เอาแล้วให้ทำยังไงคะ
เปิดค่ะ ไม่มี <laughs>
<laughs>
เย้ หนูมี
เอา ทำไมหนูรู้ว่ามีล่ะ
อันนี้มีนะคะ ย่าจ๋าก็เอาสีขาวสิ
ไหนสีขาวนะ อ้าวมี เห็นไหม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 
เย้
ย่าก็มี
ย่าจ๋าเอาเล็กนะหนูเอาอันใหญ่นะหนึ่งสองสาม
จ้ะ โอ้
เออ
เอาสีอะไรดีนะ ให้ย่าให้
สีแดงสีแดง
ให้ย่าสีแดงมา มา เปิดพร้อมกัน เอ๊ย่ามี
อ้าวหนึ่งสองสาม
สองสามอ้าว